ฮัลโหลแพทเหรอลูก เงินเดือนที่แล้วที่พ่อให้ไปอะพอซื้อของขวัญวันเกิดไหมลูก
ก็พออะค่ะ
เออแพทเงินเดือนเนี้ยพ่อส่งไปให้แล้วนะอีกไม่กี่เดือนอ่ะพ่อก็กลับไทยแล้วใช้จ่ายก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกัน
ค่ะพ่อแต่พ่อพ่อคะ พ่อ
คุยกับพ่อเหรอแก
อืมพ่อเพิ่งส่งเงินมาให้อ่ะ
ดีจัง สมัยนี้ส่งเงินกันข้ามประเทศกันได้ง่ายๆเลย
ก็ใช่แหละ แต่ คือ มันก็วันเกิดฉันใช่ไหม แต่พ่อส่งมาแค่เงิน แล้วก็บอกฉันว่า ให้ฉันซื้อของขวัญวันเกิดเอง คือฉันไม่ได้ต้องการแค่เงินไง ฉันไม่ได้อยากได้เงินด้วย แล้วของฉันก็ไม่รู้จะซื้ออะไรด้วย ฉันแค่อยากให้พ่ออะมาอยู่กับฉัน
แต่พ่อเธอก็ไปทำงานเพื่อหาเงินให้เธอมีความสุขไม่ใช่หรอ
ฉันก็รู้ แต่ว่า มัน
ฟังฉันนะแก ถึงแม้เงินจะซื้อความรักไม่ได้ก็เถอะ แต่มันก็ช่วยส่งต่อความสุขให้แกไม่ใช่หรอ